สวัสดีครับพบกันกับช่องทีมงานช้างป่านะครับ วันนี้ จะพามาชมนะครับ ช้างที่ ตกมันนานที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือว่า ชื่อพลายทองหรือที่ชื่อเรียกกันทั่วไปก็คือ พลายรถถังนะครับพลายรถถังนะครับ ตัวจะใหญ่นะครับ ตัวจะใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตกมันก็ตกตั้งแต่ ตุลาปีที่แล้วนะครับ ตุลาปีที่แล้ว พอตกตุลาปีที่แล้วนะครับ ได้ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ หยุดได้อาทิตย์หนึ่ง พ่อควานก็ทำการย้ายนะครับ ย้ายหลักนึกว่าหยุดตกมันแล้วนะครับ ได้อาทิตย์กว่าๆนะครับ ตกมันอีกรอบสองนะครับ นี่ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้อีกนะครับ ก็เท่ากับตกทั้งปีนะครับ เหมือนกับตกทั้งปีเลยนะครับ ช้างเชือกนี้นะครับ เพราะว่า เขา อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ อ้วนนะครับ อ้วนร่างกายอ้วนมากนะครับ ขึ้น10 ล้อก็ขึ้นได้ ตัวเดียวนะครับ สมัยก่อนไปแห่งานก็ จะขึ้น10 ล้อแต่ละทีก็ขึ้นได้เฉพาะ ตัวเดียวนะครับ เชือกอื่นขึ้นด้วยไม่ได้นะครับ เบียดเขานะครับ ตัวเต็มเกือบเต็ม10 ล้อนะครับ ฉายาเขาก็คือ เจ้ารถถังนะครับ ที่ ชาวช้างเรียกก็คือเจ้ารถถังนะครับ เพราะว่าอ้วนหนักนะครับหนัก น้ำหนักหนักมากนะครับ พอตกมันก็นิสัยก็อย่างว่านะครับ ตกมันก็ดุด้วยนะครับ ตกมัน ดุมากนะครับ ตกมันนะครับ นิสัยดุนะครับ ถ้าไม่ตกมันก็ โอเคนะครับ นิสัยก็ปกติทั่วไปนะครับ ก็เป็นธรรมดาของช้างตกมันนะครับ ที่ตกมันก็จะดุเป็นของธรรมดานะครับพ่อควานก็ต้องคอยระวังเอานะครับ ระวังเอา เพราะว่าประมาทไม่ได้นะครับ เลี้ยงช้างเพศผู้นะครับ ประมาทไม่ได้ นี่ก็ตกมันทั้งปีจริงๆนะครับ ทั้งปีจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนครับ สมัยเมื่อก่อนก็ได้ออกไปแห่งานแห่อะไรกับเขาอยู่นะครับ ช้างที่โซเชียลยังเข้าไม่ถึงนะครับ เพราะว่าไม่เคยมีใครเข้ามาถ่ายนะครับ ตกมันตลอดนะครับ ตกมันตลอดเลย วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาถ่ายนะครับ ตกมันนี่ก็จะถึงตุลาอีกนะครับ จะถึงตุลาอีกเดี๋ยวก็ตกอีกนะครับ ตอนนี้ก็ตกนะครับ ตกอยู่อั้นนะครับ อั้นไม่ออกนะครับ ถ้าได้ไล่คนนะครับ หรือว่าไล่ วัวควายเดินผ่านนะครับ ถ้าได้วิ่งไล่ก็จะออกนะครับ แต่ตอนนี้คืออั้นนะครับ อั้นอยู่นะครับ ตอนนี้ งาก็ยาวนะครับ นู่น งาจะยาวนะครับ งาจะยาวมากนะครับ กินเก่งนะครับ ช้างเชือกนี้กินเก่งนะครับ กินเก่งมากนะครับ ช้างเชือกนี้ อีกอย่างหนึ่งพ่อควานก็เลี้ยงดูดีนะครับ เลี้ยงดี เลี้ยงดูแลดีมากเลยนะครับ ดูแลดีมากเลย ให้กินเยอะนะครับ ให้กินเยอะนะครับ อย่างว่านะครับ ช้างชราแล้วครับ เขามีอายุแล้วนะครับ มีอายุเยอะแล้วนะครับ พอชราก็มีอายุเยอะนะครับ ผม ก็ ถ้าพ่อควานไม่เอาใจใส่นะครับ เป็นจำพวกช้างชรานี่ก็ถ้าไม่เอาใจใส่จริงๆนะครับ เวลาได้ทรุดหนักเลยนะครับทรุดลงไปมากเลยนะครับ ผมเวลา ทรุดนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนที่ ตกมันนะครับ ตกมันเมื่อก่อนก็ ตกไม่นานนะครับ เมื่อก่อนก็ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ 3-4 เดือนหยุดก็คือหยุดเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่นะครับ ทุกวันนี้คือตกทั้งปีเลยนะครับ เขาไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ชีวิตของเขาก็อยู่อย่างนี้นะครับ คือตกมันทั้งปีนะครับ ตกมันทั้งปีจริงๆเลยนะครับ เป็นช้างที่ตกมันนานที่สุดในจังหวัดสุรินทร์เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่มีตัวไหนเทียบได้นะครับ ไม่มีนะครับ อย่างนี้ครับตอนนี้คืออั้นนะครับ ไม่ออกนะครับ ถ้าพ่อควาน ไปแก้โซ่แก้อะไรออกเสร็จเรียบร้อยพาออกเดินนะครับ ไปได้กลิ่นใหม่ๆออกอีกนะครับ ออกอีก อันตรายนะครับ อันตรายเลยบอกพ่อควานว่า ไม่ต้องรีบแก้ออกมาหรอกเพราะว่านี่ก็จะถึง ตุลาอีกแล้ว เดี๋ยวเขาก็ออกอีกเพราะว่าตอนนี้อั้นอยู่นะครับ อั้นอยู่ ถ้าเราแก้ออกจากจุดนี้ไปเดินไปที่อื่น เขาก็ออกอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าพอได้กลิ่นช้าง ตัวเมียได้กลิ่นเพื่อนกลิ่นเพื่อนฝูงใหม่ๆนะครับ เขาก็จะออกจะตกมันออกอีกนะครับ กินดีกินดีนะครับ กินเก่งนะครับ กินเก่งกินเก่งมากนะครับ ก็อย่างว่าเหมือนโบราณเขาว่านะครับ ยิ่งแก่ยิ่งตกมันนานนะครับ ยิ่งแก่ยิ่งตกมันนาน แล้วก็ยิ่งแก่ยิ่งดุเขาว่านะครับ โบราณท่านว่านะครับ ยิ่งแก่ยิ่งดุก็จริงนะครับ จริงอย่างที่โบราณว่านะครับ ผมก็เชื่อคำโบราณนะครับ เพราะว่าคนแก่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเราครับเนาะอาบน้ำร้อนมาก่อนเรา เขาก็จะรู้นะครับ คนแก่เขามีประสบการณ์มาก่อนเรา เขาก็เลยบอกเล่าสู่ลูกหลานให้ฟังได้นะครับ แต่พ่อควานเขาก็เข้าไป กวาดทำความสะอาดได้อยู่นะครับแต่ถ้า นะครับนู่นนะครับ แต่ถ้าว่าอย่างว่านะครับ ช่วงที่ตกมันหนักๆก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ตาเสียข้างหนึ่งนะครับ ตาข้างขวาบอดนะครับ บอดข้างขวานะครับ เพราะว่า ตาฟางแล้วนะครับ ฟางแล้วก็ตอนแรกฟางเฉยๆนะครับตอนนี้ก็บอดเรียบร้อยนะครับ บอดเรียบร้อยแล้วตาขวานะครับ ตาข้างขวา จะบอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเข้านะครับ เวลาเข้าไปอย่างนี้พ่อควานก็ต้อง ทำการออกเสียงนะครับ ออกเสียงดังนะครับ ให้เขาจำได้นะครับ ให้เขาจำได้เพื่อที่จะเข้าไปหาเขานะครับ ต้องออกเสียงก่อนนะครับ เสียงดังๆก่อนนะครับ งาก็จะแปลกนะครับ งาก็จะขึ้นข้างหนึ่งนะครับ นู่น จะโกงขึ้นข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งจะลงนะครับ งานะครับ เป็นงาอุ้มบาทนะครับ เป็นงาอุ้มบาทนะครับ ทานเก่งมากนะครับ ทานเก่งมากพ่อควานก็ ต้องขยันหานะครับ ขยันหา แล้วโซ่อีกอย่างหนึ่งนะครับ โซ่ เป็นช้างที่แรงเยอะนะครับ เป็นช้างแรงเยอะ เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนซื้อโซ่ที่ไม่ได้มาตรฐานมาผูกนะครับ ผูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ควานเดินออกมาจากช้างนะครับก็ว่าจะกลับบ้านนะครับ สักพักหันไปเห็นช้างเดินตามหลังเลยนะครับ เขาเล่นโซ่แรงนะครับ เล่นโซ่แรงนะครับ เชือกนี้นะครับ ดึงโซ่ขาดเลยนะครับ ดึงโซ่แต่ละทีขาดเลยนะครับ ถ้าโซ่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ขาดนะครับ ผม ถ้าโซ่ไม่ได้มาตรฐานก็ จะมีการขาดนะครับ นี่นะครับ ก็ซูมเอานะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ เพราะว่าไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับ เขาเห็นเนี่ยไล่เลยนะครับ ดีนะครับ ตาข้างนี้เขาไม่ค่อยเห็นนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ ผม มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ขอบคุณ สำหรับพ่อแม่ FC นะครับ ที่เข้ามาร่วมติดตามและรับชม และให้กำลังใจทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมงานด้วยนะครับ ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็กินอยู่นะครับ ไม่สนใจเลยนะครับ ไม่สนใจนะครับ คือมีของกินนะครับ ยังไม่สนใจนะครับ เชือกนี้ถ้าไล่วิ่งไล่นะครับ วิ่งไล่สุดโซ่เลยนะครับ วิ่งครั้งหนึ่งโซ่ดังปึ้งปึ้งเลยนะครับ ถ้าช่วงที่เขาตกมันเขาไล่ควานนะครับ ตอนนี้ก็ตกมันอยู่นะครับ แต่ อั้นอยู่นะครับ อั้นอยู่นะครับ ตอนนี้ อันตรายนะครับ ช้างตกมันถ้าออกก็ค่อยยังชั่วนะครับ แต่ถ้าไม่ออกนี่แหละ คืออันตรายนะครับ ถ้าไม่ออกนี่อันตรายมากๆเลยนะครับ ผม บรรยากาศนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ เนี่ย เย็นๆนะครับ นี่นะครับ ช้างเลี้ยงช้างงานะครับ นู่นดูนะครับ สภาพร่างกายนะครับ ใหญ่มากนะครับ โตมากนะครับ โตกว่า พลายคำแก้วอีกนะครับ ตัวนะครับ หุ่นคือหุ่นล่ำบึกเลยนะครับ หุ่นหนานะครับ น้ำหนักก็อยู่ราว4 ตันกว่าแล้วมั้งครับเนี่ย4 ตันกว่าๆแล้วครับนี่ หนานะครับ ตัวหนาด้วยนะครับ ตัวหนา ตัวใหญ่นะครับ เมื่อก่อนก็พาไป เดินนะครับ ไปแห่งานอย่างเงี้ยนะครับ เดินลัดทุ่งนาเอานะครับ เดินเอาสมัยเมื่อก่อนไม่มีรถ10 ล้อครับเนาะ ไปแห่งานบวชตาม อำเภอต่างๆก็เดินเอานะครับ ตามหมู่บ้านต่างๆก็เดิน ช้างเชือกอื่นเดินผ่านไปได้สบายนะครับ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาบริเวณนั้น ช้างเชือกอื่นเดินผ่านได้สบายนะครับ แต่สำหรับพ่อพลายทองนะครับ เดินไปถึงปุ๊บ เหยียบลงปุ๊บ ติดลมเลยนะครับลุบลงเลยครับ เพราะว่าน้ำหนักเขาหนักกว่าช้างเชือกอื่นทีนี้เหยียบลงไปแล้ว ขาหน้าจมดินเลยนะครับ ดีแล้วครับที่ ไม่จมหมดนะครับ ก็มีครั้งหนึ่งนะครับ จมหมดทั้งตัวเลยนะครับ จมหมดทั้งตัวเลย ก็เหลือเฉพาะส่วนหลังนะครับ แต่ ก็กำลังพ่อควานก็มาตามรถไปดึงนะครับ มาตามรถไปดึง มาตามรถไปดึงรถไปยังไม่ถึงนะครับ ช้างเห็นรถตกใจรถขึ้นเองได้เลยนะครับ ขึ้นเองได้เลยนะครับ อันตรายนะครับ ถ้า ช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ไปตรงไหนที่ไม่ค่อยชินกับพื้นที่เนี่ยอันตรายเพราะว่า ดินหล่มนะครับ ดินแถวบ้านบางทีหมู่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ยดินหล่มนะครับ เราจะเอาช้างไว้ผูกไว้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาหายช้างนะครับ เห็นแต่หัวโผล่ขึ้นมาจากดินนิดนึงนะครับ อันตรายนะครับผม ขออนุญาต ซูมนะครับ เพราะว่าเข้าไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ นี่นะครับคือช้างที่ตกมันนานที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะครับ พลายทองหรือว่าเจ้ารถถังนะครับ เจ้ารถถังนะครับ ตกมันนานที่สุดแล้วนะครับ ผมของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนกลางวันให้ท่านได้รับชมกันชัดๆนะครับ ผม ก็ขออนุญาตลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็กราบขอบพระคุณไปยังพ่อๆแม่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ เข้ามารับชมและติดตามและให้กำลังใจทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ทีมงานช้างป่าก็ ขอบพระคุณไปทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทางไหนก็อย่าลืมนะครับคอยติดตามคอยรับชมนะครับ ว่าพ่อควานจะพาไปทางไหนนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ